ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนต่อนนี้ไป ก็จะขอนำเอาเรื่องราว ในหนังสือประวัติหลวงพ่อปานวัดบางนมโคมาปรารภกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ทั้งนี้ก็เพราะว่ามีบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายท่านด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางจดหมายติดต่อ เกินกว่าพันฉบับ ว่าหนังสือประวัติของพ่อปานเป็นหนังสือที่ถูกใจบรรดาท่านพุทธบริษัทมาก ให้ประการหนึ่งถ้าอ่าน บางท่านหรือว่าหลายท่านด้วยกันว่าพอเริ่มอ่านก็วางไม่ลง ทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นที่ถูกใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเมื่อความจริงเป็นอย่างนี้อาตมาก็ปลื้มใจที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มีอารมณ์เข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งนี้ทั้งนี้ก็เพราะว่า ทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่อ่านหนังสือพระ หายาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขามักจะถือว่าหนังสือของพระนี่เป็นหนังสือปรัมปรา อ่านแล้วไม่เป็นที่ถูกใจของบุคคลผู้อ่าน นี่อีกรายการหนึ่งเขาจะถือว่าเรื่องราวของพระ เป็นเรื่องราวของศาลาวัด เป็นความรู้ที่ไม่ทันสมัย แล้วก็ไม่สามารถจะสร้างความเจริญให้แก่ประเทศชาติได้ ให้คนบางคณะท่านจึงไม่ได้สนใจทั้งนี้อาตมาก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะไม่ดี ความจริงเรื่อง เหตุการณ์ต่างๆที่คนจะเห็นว่าดีหรือไม่ดีนี่ เราก็ไม่ควรจะโทษท่านผู้อ่าน เหมือนกับว่าสมมติว่าเราเอง เป็นคนแสดงภาพยนตร์ เป็นคนแสดงมโหรสพ หรือว่าเป็นพ่อครัวแม่ครัว นักแสดงภาพยนตร์นักแสดงมโหรสพ ถ้าแสดงไปแล้วเป็นที่ไม่ถูกใจของบุคคลผู้ชม ก็อย่าไปโทษว่าคนชู้ชมมีใจไม่ถึง อย่างนี้มันก็ไม่ถูกเพราะว่านักแสดงจะต้องรู้จิตใจคน ว่าคนในถิ่นนี้เขาชอบลีลาแบบไหน ถ้ารู้ว่าเขาชอบลีลาแบบไหนเราก็แสดงไปตามนั้นอย่างนี้เขาชม เป็นที่ชอบใจของเขา ถึงถึงจะถูกต้อง แต่หากว่านักแสดงต่างๆมีความปรารถนาอย่างเดียวว่าจะแสดงตามใจฉันชอบ โดยไม่พิจารณาว่าจิตใจของบุคคลผู้ชม ต้องการอะไรและในเมื่อผู้คนบุคคลผู้ชมไม่ต้องการมีการเบื่อหน่าย และจะไปโทษว่าคนชมตาไม่ถึงใจไม่ถึงมันก็ไม่ถูก นี่รายการหนึ่งกับผู้เหมือนกับพ่อครัวแม่ครัวก็เหมือนกัน พ่อครัวแม่ครัวปรุงใจปรุงอาหารตามใจตนชอบ แต่ไม่ได้คิดว่าแขกผู้มาหรือผู้ต้องการจะกิน เขาต้องการรสประเภทไหน เราทำเฉพาะตามใจเราฝ่ายเดียว อันนี้ก็ต้องถือว่าในเมื่อไม่ถูกปากเขาเราจะโทษเขาไม่ได้เราต้องโทษเรา ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดการเขียนหนังสือเรื่องราวของพ่อปานก็เหมือนกัน แต่ความจริงการเขียนนั้นอาตมาไม่ได้รู้ใจบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ก็พูดไปตรงไปตรงมาและเป็นการพูดนี่บรรดาท่านผู้รู้ทั้งหลายไปอ่านเข้า แล้วก็บอกว่าการพูดนี่เสี่ยงมาก ที่ว่าเสี่ยงมากเพราะว่าอาตมาพูดตามความเป็นจริง ความเป็นจริงของพระพุทธศาสนามีอะไรบ้าง ก็นำมาพูด ครั้นมาพูดไปตามความเป็นจริงเข้าก็ปรากฏว่าเป็นที่นิยมของบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง แต่ว่าทั้งนี้อาตมาก็ไม่ได้หมายความว่าอาตมาเก่งรู้ใจญาติโยมพุทธบริษัท แต่อาตมาถือว่าความเก่งนั้นเป็นความเก่งของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เป็นผู้มีอารมณ์เข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆและก็เป็นคนที่มีความต้องการพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรตรงไปตรงมา นี่ความดีทั้งหมดนี้ยังถือว่าเป็นความดีที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า ได้อบรมใจมาดีแล้วทั้งในชาติปัจจุบันและชาติในอดีต เมื่อมาพบคำวาจาที่กล่าวตามความจริงของคติพระพุทธศาสนาจึงเป็นที่พอใจ สำหรับวันนี้ก็คงยังไม่ได้เข้าเรื่องของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหรือตามหนังสือนั้น จะขอบอกประวัติความเป็นมาสักนิดหน่อย ว่าทำไมอาตมาจึงเสี่ยงกับกับคำว่าอวดอุตริมนุสธรรม เพราะว่าการเขียนหนังสือตรงไปตรงมานั้นบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ย่อมเป็นที่ชอบใจของบุคคลดี แต่ได้ว่าเป็นที่ไม่พอใจของคนเลว คนเลวนี่ถ้าเราจะพูดพูดกันเรื่องศีลเรื่องธรรมนี่ เขาจะหาว่าเป็นคนที่ ครึเกินไป ถ้าเราจะชวนเขากินเหล้าเมายาไปเที่ยวเจ้าชู้ต่างๆเล่นการพนัน และปล้นคนนี้ปล้นคนนั้น แย่งคนนี้อย่างนี้เขาชอบ แต่ถ้าไปพูดเรื่องศีลเรื่องธรรมเข้าเขาก็หาว่าครึ ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดอาศัยกำลังใจของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกัน อาศัยที่ญาติโยมพุทธบริษัทนี้บำเพ็ญความดีที่เรียกว่าบารมีมามาก ในรายการหนึ่งเมื่อฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรงไปตรงมาก็ชอบใจ สำหรับด้านคณะของอาตมาก็เช่นเดียวกัน คณะที่นุ่งเหลืองโกนหัว คณะนี้ก็ต้องแบ่งออกเป็นสองพวก คือพวกหนึ่งที่ท่านเรียกว่าอุปสมชีวิกา ที่บวชเข้ามาแล้วอาศัยพระศาสนากินสร้างศักดิ์ศรีในฐานะที่ตนเป็นคนของพระพุทธศาสนา มีผ้าเหลืองเป็นธงชัยจะเดินไปทางไหนก็มีคนเคารพนบนอบ แต่ได้ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นเป็นคนไม่เคารพในศีลเป็นคนไม่เคารพในธรรม เป็นคนไม่เคารพในพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์กฎมหาเถรสมาคมและกฎกระทรวงเป็นต้น ทำตนว่าเป็นผู้มีอำนาจ แต่ว่าจิตใจนั้นหยาบคายมากไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีพระธรรมวินัย และระเบียบใดๆที่สร้างขึ้นไว้ก็สร้างเพื่อคนอื่นตนเองไม่ประพฤติปฏิบัติ นักบวชประเภทนี้จัดว่าเป็นนักบวชที่เลวที่สุดที่พระพุทธเจ้าไม่ต้องการมีอยู่ และก็นักบวชอีกประเภทหนึ่ง ถึงแม้ว่าบังเอิญท่านจะได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ เป็นพระราชาคณะ เป็นสมเด็จ และเป็นสมเด็จพระสังฆราช แต่ได้ว่าท่านทั้งหลายพวกนี้ท่านไม่ได้ติดในโลกธรรม เมื่อเขาตั้งมาก็รับเป็นการฉลองศรัทธา คือโลกธรรมแปดตั้งแปดประการคือหนึ่งมีลาภ ลาภสักการะคือเงินทองที่เกิดขึ้นมาท่านได้รับมาแล้วท่านก็สร้างในส่วนสาธารณประโยชน์สงเคราะห์สังคม สอง ตามบังเอิญว่าลาภจะหมดไปก็ไม่สะเทือนใจ ได้รับยศถาบรรดาศักดิ์มาแล้วก็ไม่เมาในยศ มีความรู้สึกตนของท่านอยู่เสมอว่าท่านเกิดมาแก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตาย จึงไม่ถือตัวถือตนเกินไป บังเอิญเขาจะอายศไปท่านก็ไม่เสียใจดีไม่ดีการเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ท่านก็ไม่ยอมรับเลื่อน อย่างนี้ชื่อว่าไม่เมาในในยศ ถ้าความสุขมีจากกามารมณ์จะเพิ่งเกิดขึ้นท่านไม่สนใจความทุกข์ใดๆไม่จะเกิดขึ้นท่านก็ไม่เดือดร้อน ใครจะนินทาว่าร้ายท่านก็เฉยๆใครจะสรรเสริญเยินยอท่านก็ไม่ยอมรับ พระประเภทนี้ก็มีอยู่มากบรรดาท่านพุทธบริษัท การเขียนหนังสืออาตมาฉบับนั้นอาตมาพร้อมรับ และก็พร้อมที่จะสู้แม้แต่ว่าชีวิตจะเสียไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอาตมานี่โดนมาหนัก โดนพระประเภทที่ไม่เคารพในพระธรรมวินัย ไม่เคารพพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ ไม่เคารพสังฆาณัตินึกว่ากฎมหาเถรสมาคม แต่ได้ว่าเขาเป็นผู้มีอำนาจวาสนาอาตมาถูกลุกรานมามาก ในที่สุดมาตอนหลังที่จะเขียนหนังสือหลวงพ่อปาน เป็นจังหวะเวลาที่ป่วยมาก่อนหน้านั้นถึงสองปีเศษ อาการป่วยบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทมันอาเจียนทุกวัน ฉันอาหารเข้าไปจะน้อยก็ตามจะมากก็ตามมันก็อาเจียน แต่ว่าการที่อาเจียนแล้วก็แรงก็จะมีเดินไปไหนก็ส่วนล้ม บางทีนั่งคุยอยู่ดีๆพอลุกก็หน้ามืดเซถ้าไม่มีอะไรเป็นที่เกาะก็ล้ม เป็นนั้นว่ามันนั่งพิจารณาถึงชีวิตก็คิดว่านี่เราน่าจะตายเสียแล้ว ความตายคืบคืบคลามเข้ามา เป็นนั้นว่า ก็มันนั่งคิดในใจว่าไอ้การเกิดแก่เจ็บตายนี่มันเป็นของธรรมดา และเราเองเราก็เคยตายมาแล้วหลายวาระ เฉพาะในชีวิตนี้ แต่ชีวิตที่แล้วแล้วมาเมื่อถอยหลังไปดูอัตภาพอันนั้นก็เห็นว่าชีวิตกับอัตภาพที่ผ่านมานี่มันนับไม่ถ้วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตที่เป็นสัตว์เดรัจฉานมีปริมาณ กว่าชีวิตที่เป็นมนุษย์ไม่รู้กี่พันเท่า และชีวิตที่ผ่านความเป็นมนุษย์มาก็มากแสนมาก นอกจากนั้นยังจะเป็นสัตว์นรกจะเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกก็เยอะ การเป็นเทวดาและเป็นพรหมเราก็เคยเป็นมา นี่พูดอย่างนี้นะก็พูดไม่กลัวใครจะฟ้องไม่กลัวใครจะกล่าวกล่าวหาเหมือนกัน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องสู้กันละต่อไปนี้ อารัชชีที่มีก็อยู่ในเขตพระพุทธศาสนามีกำลังมานาน แต่ต่อไปนี้เราจะก้มหัวให้แก่อารัชชีไม่ได้ เวลานี้อารัชชีมีกำลังใหญ่แต่ถ้าว่าท่านที่ทรงความดีก็มีกำลังมาก การต่อสู้กับอารัชชีต่อไปนี้ก็ต้องหนึ่งต่อสู้กันด้วยพระธรรมวินัย สองต่อสู้ก็ในเหตุผล และก็สามต่อสู้ก็ในการทำลายล้าง ถ้ารุกรานหนักเมื่อไรตามที่แล้วมาโดนมาแล้ว เริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามเป็นต้นมา และก็ได้ถูกอารัชชีพวกนี้รุกรานหนัก คนที่มีความผิดกลับได้รับแต่งตั้งยศถาบรรดาศักดิ์ คนที่ทรงธรรมสวินัยถูกถอดยศบ้างถูกจับสึกไปบ้าง ถูกขับไล่ออกจากวัดบ้าง และความเลวร้ายทั้งหลายเหล่านั้นยังไม่ได้สลายตัวไป แม้อาตมานี่เองสร้างความ เป็นความเป็นปึกแผ่นในพระพุทธศาสนา ทั้งทางด้านจิตใจและถาวรวัตถุก็ยังมีอารัชชีคอยลุกรานอยู่ แต่ได้ว่าในฐานะที่อาตมาเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู ก็พยายามอดทนและก็ทนอดมาตลอดมา ในที่สุดนับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ก็จึงมาตัดสินว่าเราพ้นจากความตายในคราวนั้นมาแล้ว ต่อไปถ้าตายคราวนี้ก็ต้องตายแน่ ในเมื่อเราจะตายแน่เรามีความสุขเพราะใคร ชีวิตที่จะมีขึ้นมาได้ก็อาศัยบิดามารดาเป็นแดนเกิด และบิดามารดาท่านก็ประคบประหงมท่านที่ไม่ยอมปล่อยให้เราตายท่านอยู่ในท้องเป็นความดีของท่าน และชีวิตความเป็นอยู่ที่มีมานั้นก็ต้องถือว่าร่างกายและจิตใจเป็นสมบัติของบิดาและมารดาที่มอบให้ เวลาที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านก็อบรมให้ตั้งอยู่ในความดี เวลานี้ที่เข้ามาบวชในศาสนาขององค์สมเด็จพระจินสี พระองค์ก็ทรงสั่งสอนให้ตั้งอยู่ในความดีช่วยส่งเสริมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์สมเด็จพระวิจิตรมารทรงแนะนำว่าการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา อย่ามาหวังลาภอย่าหวังยศอย่าหวังการสรรเสริญอย่าหวังสุข และก็จงอย่าสะเทือนใจเมื่อลาภหมดไป อย่าสะเทือนใจเมื่อยศไม่ได้เมื่อเมื่อได้แล้วเขาเอาไป และอย่าสะเทือนใจเมื่อนินทามาถึงและอย่านินจะสะเทือนใจเมื่อมีความทุกข์เข้ามาถึง อันนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าบวชเข้ามาแล้วให้วางไปเสีย อย่าเมาในลาภยศสรรเสริญสุข อย่าสะเทือนใจเมื่อลาภเสื่อมยศเสื่อมนินทาและก็ทุกข์เกิดขึ้น ในรายการหนึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าการบวชเข้ามาแล้วนี้ต้องมีพรหมวิหารสี่เป็นอัปปมัญญา หมายความว่าหนึ่งมีเมตตาความรักสร้างสันติสุขให้เกิดกับมวลชน จะเป็นพระหรือเป็นฆราวาสก็ตามทำตามพระธรรมวินัยถือว่าเราเป็นมิตรกับเขา รายการที่สององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำให้มีให้มีความสงสารเกื้อกูลบุคคลผู้มีความทุกข์ จะเป็นคนหรือสัตว์ก็ตามถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะพึงทำได้เราทำในรายการที่สี่ตัดอารมณ์อิจฉาริษยาความดีของบุคคลอื่นไป เห็นใครได้ดีก็คลำดูว่าเหตุใดเขาจึงดี พยายามปฏิบัติตามนั้นเพราะยินดีกับความดีที่เขาปฏิบัติ ข้อที่สี่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ให้พิจารณาว่าอารมณ์ใดที่สร้างความสะเทือนใจ และการใดที่เกิดกับกายที่มันเป็นเหตุตามปกติวิสัยของมนุษย์ที่เกิดมา สมเด็จพระบรมศาสดาให้ทรงวางเฉย วางเฉยหมายความว่าจิตใจไม่กระวนกระวายเพราะเราหนีมันไม่ได้ นี่บริการหนึ่งอีกบริการหนึ่งองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าถ้าเป็นพระจงตัดความชั่วสี่ประการคือหนึ่ง ฉันทาคติลำเอียงเพราะความรัก สองโทสาคติลำเอียงเพราะความโกรธ สามโมหคติลำเอียงเพราะความหลง สี่พยาคติลำเอียงเพราะความกลัว และต่อไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตุวา นี่แปลเป็นใจความว่าการรับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน นั้นนักบวชทุกองค์จะเป็นประเภทบวชตามประเพณีก็ตาม บวชเพื่อเป็นอุปสมะชีวิกาก็ตาม บวชเพื่อหวังความรู้ในพระพุทธศาสนาก็ตาม จะต้องมีกำลังใจเท่ากันว่าการบวชคราวนี้เราต้องการพระนิพพาน ไม่ใช่มาบวชเกาะพระศาสนากินเอาพระศาสนาเป็นที่เป็นนั่งร้าน เอามาเพื่อฝึกฝนอบรมตนเองให้มีบุญวาสนาบารมีมีความรู้ และความรู้ในพุทธศาสนานี้เข้าทำลายพระศาสนา โดยการไม่เคารพพระธรรมวินัยอย่างหนึ่ง ไม่เคารพพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ไม่เคารพสังฆาณัติหรือว่ากฎมหาเถรสมาคม นี่บรรดาอารัชชีที่มีใจด้านประเภทนี้มีอยู่ อาตมานะถูกรุกรานมามาก จนกระทั่งลงทุนสร้างวัดนับเป็นระยะเงินเป็นร้อยล้าน แต่ก็ถูกอันธพาลที่อยู่ในผ้ากาสามพัดมาพัดในรุกรานหนัก จนกระทั่งตัดสินใจว่าถ้าเป็นเช่นนั้นจริงไม่สามารถจะข้ามบ่วงนี้ไม่ได้ เราก็จะประกาศตนแยกออกจากบรรดาคณะสงฆ์ไทยในปัจจุบัน จะมาตั้งนิกายนิกายหนึ่งซึ่งใครจะมายุ่งไม่ได้เด็ดขาด แต่ก็เป็นเกิดเป็นการดีมีคุณอยู่บ้าง อาศัยพระเดชพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วัดสามพระยา และว่าสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดราชผาธิการาม พร้อมด้วยคณะของท่านท่านพยายามโอบอุ้ม แล้วก็มีหลวงพ่อวัดไตรมิตรเจ้าคุณใหญ่นะ แล้วก็หลวงพ่อวัด สมเด็จวัดสุทัศน์ และก็มีบรรดาพระราชาคณะที่ดีๆอีกหลายสิบท่าน มีคณะเรียนอีกเยอะ ท่านเห็นใจ ที่เห็นใจเพราะว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้เป็นผู้ทรงความดี มีความดีรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว แต่แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพอฟังคำว่าสมเด็จ หรือว่าเจ้าคุณคือพระราชาคณะ ว่าใหญ่ขนาดนั้นน่ะทำไมจึงไม่ทำอะไรให้มันเด็ดขาด ก็ขอได้โปรดอย่าลืมว่าในสังคมที่ประชุมกัน ทั้งฝ่ายพระเรานี่ถือหลักประชาธิปไตยมานาน ถ้าคนที่ประชุมกันนั้นมีอาลัชชีหน้าด้านมาก เขาก็จะไม่มองเห็นในด้านของความดีคนดีมีน้อย น้ำน้อยถึงแม้ว่าจะแพ้ไฟ แต่ถ้าน้ำน่ะมีความเย็นมากชั้นใดก็สามารถจะดับไฟได้เหมือนกัน เป็นอันว่าสายพระคุณท่านตามที่กล่าวนามมาแล้วนี้กล่าวนามมันน้อยนะ แต่ว่าที่ไม่ได้อ้างชื่อนี่มาก พยายามต้านทานทุกอย่างจนทั้งงานที่เป็นไปด้วยดี แต่ก็ยังไม่ค่อยจะดีนักเวลานี้ที่มาพูดนี่เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด กันยายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ดีเงียบแต่ไม่ค่อยสงบ เขายังตั้งตนเป็นไฟสุมขอนอยู่ ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูคอยดูกันต่อไป ถ้ารุกรานเมื่อไรคราวนี้เราจะถอนรากถอนโคนกัน จะจัดการไม่ให้เหลือซากแม้แต่นิดเดียว ทางนี้เพราะอะไรเพราะข้าคืนอดใจต่อไปแล้วก็พระศาสนาจะชิบหาย เมื่อพระศาสนาชิบหายบ้านเมืองมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้เพราะว่ามีพระเป็นผู้ทำลายสามัคคี ทำลายความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็ทำลายความดีของปวงชนชาวไทย ทำลายสามัคคีคนไทยแตกกันคนประเภทนี้เขาไม่เรียกพระเขาเรียกกันว่าสัตว์นรก อย่าลืมนะว่าพระดีก็มีมาก พระเลวก็มีมากจะเห็นว่าใครดีและใครเลวสักวันหนึ่งข้างหน้า หรือว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาหยิบหนังสือนวโกวาทขึ้นมาดูพระวินัย ไม่ต้องดูอะไรกันมากดูพระวินัยอย่างเดียวพอ พระที่ดีตามพระวินัยองค์สมเด็จพระจอมไตรยังไม่เรียกพระยังเรียกว่าสมมติสงฆ์ ถ้าจะดีจริงๆแล้วก็จะต้องเป็นพระอริยเจ้าพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าพระจึงเรียกว่าพระ ถ้ายังไม่เป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปไม่ใช่พระ เป็นสมมติสงฆ์ผู้สมมติสงฆ์นี้เราไว้วางใจอะไรไม่ได้เลย วันนี้ก็อาจจะดีแต่วันหน้าอาจจะเลวตอนเช้าอาจจะดีตอนสายอาจจะเลว ฉะนั้นการบูชาพระของบรรดาท่านพุทธบริษัท ยังคิดว่าเมื่อวันที่เท่าไรจำไม่ได้เสียแล้วญาติโยมพุทธบริษัท เห็นจะเป็นวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองกันยายน ได้ไปออกสถานีโทรทัศน์ ที่ช่องห้าของกองทัพบก ตอนนั้นมีญาติโยมท่านหนึ่งมาถาม ว่าหลวงพ่อเจ้าคะพระที่ท่านมารับบาตรบ้านฉัน ฉันถามท่านว่าท่านศึกษาอะไรได้ธรรมะชั้นไหน และปฏิบัติธรรมะขั้นไหน พระที่มารับบาตรบอกว่าโยมอาตมาไม่ได้ศึกษาธรรมะ แล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมะอาตมาเรียนมศห้า อาตมาเรียนการบัญชี ญาติโยมท่านนั้นก็บอกว่าถ้าเช่นนั้นแล้วก็ตั้งนับแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอพระคุณเจ้าไม่ต้องมารับบาตรบ้านฉัน ท่านถามว่าอย่างนี้จะบาปไหมที่เราไม่ใส่บาตร อาตมาก็บอกว่าถ้าทำอย่างนั้นอาตมาก็ขอโมทนา เพราะว่าพวกนี้ไม่ใช่พระจัดว่าเป็นโจรปล้นพระพุทธศาสนา เมื่อในเมื่อไม่สนใจในพระธรรมวินัยแล้วก็มาบวชอยู่ก็จะสร้างแต่ความชั่ว จะไม่เห็นความดีของพระศาสนาและพยายามทำลายทุกอย่าง ที่พูดอย่างนี้จะถือว่าเป็นการกลั่นแกล้งกันไหม ก็ตอบว่าไม่ใช่การเป็นการกลั่นแกล้งเพราะอาตมาเป็นพระ เคยร่วมอยู่กับคนประเภทนี้มาในการก่อน นี่เป็นอันว่าวันนี้นะยังไม่ได้เข้าเรื่องหนังสือหลวงพ่อปานมาพูดกันให้ฟัง แต่อาตมาเองก็โดนคนประเภทนี้เมื่อมีวาสนาบารมีขึ้นมาแล้วก็ใช้อำนาจเบ่ง ทำท่าว่าฉันมีอำนาจวาสนาฉันเป็นอย่างโน้นฉันเป็นอย่างนี้ไอ้คำว่าเป็นเนี่ยมันเป็นโลกธรรม ตำแหน่งหน้าที่ยศถาบรรดาศักดิ์นี่มันเป็นโลกธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้วางทิ้งเสีย ในเมื่อรับก็รับได้ตำแหน่งหน้าที่ยศถาบรรดาศักดิ์ท่านถวายมาก็รับ รับแล้วจงอย่าบ้าตามยศจงอย่าบ้าตามตำแหน่งหน้าที่ รักษาความดีตามพระธรรมวินัย ก็จงจำไว้ว่าที่พระสารีบุตรแนะนำพระว่าเราบวชมาเพื่อความดับไม่มีเชื้อ แต่ทำไมเราจะเอาเชื้อประเภทนั้นเข้ามาคลุกรุ่นอยู่ในใจ แล้วเชื้อเข้าไปเบ่งกับบรรดาประชาชนทั้งหลายโดยเฉพาะด้วยกันอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระด้วยกันยาตมานี้โดนเชื้อบ้าบ้ารุกรานมานานนักหนา แต่ขอประกาศกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนหน้า ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ถ้าเชื้อจังไรนี้เข้ามากระทบเมื่อไรเมื่อนั้นจะต้องต่อสู้กันถึงที่สุด และในที่สุดถ้าเราไม่สามารถจะต้านทานด้วยพระธรรมวินัย เราก็จะใช้กำลังใหญ่ถอนรากถอนโคนเชื้อเราเลวนี้ให้หมดไปจากเขตพระพุทธศาสนา อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าวันนี้กับพรุ่งนี้ ยังหาเรื่องราวอะไรดีไม่ได้นอกจากจะมาพูดส่งเดชกันอย่างแบบนี้แหละพูดแบบคนบ้า เพราะว่าต้องพูดแบบคนบ้ากันแน่เพราะเราบ้าเพื่อศาสนาดี บ้าเพื่อให้ให้ประเทศชาติทรงตัวอยู่ มองดูเวลาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู เวลาหมดเสร็จแล้ววันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี